สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้มาพบพ้อกับฝนบ้านไร่โฮมฮักเกษตรสุขบ้านนานะคะ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งนะคะ สำหรับการเริ่มต้นเฮ็ดคันนาทองคำของเฮาเด้อจ้า ในการมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านนะคะ เฮาเริ่มต้นด้วยการขุดสระ สระนี่เฮาขุดหลังจากน้ำท่วมนะคะ ปี 62 นะคะ 2562 จังหวัดอุบลนี่ประสบปัญหาน้ำท่วมใหญ่เนาะค่ะ คือแบบว่าพื้นที่ที่บ่เคยท่วมเลยก็ท่วม อย่างเช่นทางบนของเฮานะคะ พู้นทางพู้น อย่างภาพน้ำท่วมนี่นะคะ ก็คือว่า มันท่วมแบบท่วมจนท่วมเถียงนะคะ ทั้งๆ ที่มันบ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นี่เพิ่นอยู่มาประมาณ 80 กว่าปีแล้วนะคะ เพิ่นบอกว่าเถียงเฮานี่บ่เคยเห็นน้ำท่วมจักเทื่อนะคะ มาปี 62 น้ำท่วมใหญ่เป็นปีแรกที่พ่อกับแม่กลับมาทำ ที่กลับมาเฮ็ดนานะคะ เพิ่นเกษียณมาจากการทำงานในกรุงเทพฯ แล้วก็กลับมาเฮ็ดนา ก็เจอรับน้องอย่างหนักหน่วงนะคะ น้ำท่วมไป ที่จริงอะ เฮาขอสระไว้นะคะ ตั้งแต่พ่อกับแม่เพิ่นกลับมาอยู่บ้าน ก็ไปขอสระของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ มันเป็นบ่อจิ๋ว บรรจุน้ำได้ 1,260 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ก็คือความจุของน้ำในสระ เฮาขุดสระไว้สองสระนะคะ ขอปีเดียวกันค่ะ งบปี 2563 นะคะ เป็นสัญญาของปี 63 ก็มาขุดประมาณช่วงพฤษภามิถุนานี่ล่ะค่ะ ปี 63 หลังจากโควิด ตอนช่วงประมาณโควิดระบาดรอบแรกนะคะ ที่ขุดสระหน่วยนี้นะ สระหน่วยนี้มาพร้อมโควิดนะคะ สองหน่วย พอเฮาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เฮาก็นี่ มาไถ เฮามาไถนานะคะ ก็คือว่าดุดคันแทนาขึ้นคันใหญ่ๆ นะคะ นี่ค่อยเฮ็ดทยอยลงไป พื้นที่ปีมาทีแรกนั่นดุดหม่องหั้นค่ะ ทีแรกโนนเถียงเฮามีฮอดคอกงัวตรงกกอันนั้นนะคะ ตรงกกหยังนะ กกประดู่ต้นใหญ่ๆ นั่นค่ะ ประดู่ที่อยู่ทางหลังคอกงัว อันพื้นที่ที่เฮาถมไว้มีแค่นั้น แล้วบาดพอมาอยู่บ้านเฮาก็ดุดขึ้นไปอีกนะคะ ประมาณ 2 งาน ที่ดุดขึ้นไปนะคะ ดุดดินจากไฮ่นาขึ้นไปประมาณ 2 งานเพิ่มอีก รวมเนื้อที่แล้วก็ประมาณไร่กว่าๆ นะคะ ที่เฮ็ดเป็นโนนเถียง แล้วก็คอกงัว แล้วก็เฮ็ดเป็นสวน ส่วนคันแทเฮานี่นะคะ คันแทคันนี้กว้างประมาณ 4 เมตรนะคะ ที่จริงอะสิเฮ็ดใหญ่กว่านี้ แต่ว่า <laughs> รถดูดเพิ่นว่าถ้าดูดลงไปแล้วไฮ่นามันสิเลิกเกินไปนะคะ เพิ่นก็เลยดูดให้แค่นั้น เพราะว่าพื้นที่ของเฮามันก็มีน้ำท่วมพร้อม เพิ่นว่าถ้าน้ำมาเข้ามันก็สิตายหมด เฮาก็เลยว่า เออ เอาแค่นี้ก่อน ปีหน้าปีในก็ค่อยเอาดินมาถมเพิ่ม ขุดจากสระมาถมเพิ่มหรืออิหยังก็ค่อยพิจารณาไปเรื่อยๆ นี่ก็เฮ็ดมาสี่คันนะคะ ดูดคันเทิงลงมาแล้ว แล้วก็ลงมาทางลุ่มก็ดูดขึ้นมาอีกสี่คันนานะคะ เป็นคันใหญ่ๆ คันนี้ประมาณ 4 เมตร แล้วก็ทางล่างประมาณ 3 เมตรค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งว่าคันนาของเฮามีอิหยัง ก็มีปลูกบักม่วงนะคะ บักหุ่ง ปลูกกล้วย แล้วก็สะเดานะคะ สะเดาก็คือเป็นสะเดาที่เฮาตอนเอง แล้วก็ปักชำไว้ให้เขาเกิดฮาก แล้วก็เฮาเอามาปลูกนะคะ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างไปเลาะเบิ่งว่ามีหยังแหน่ อันดับแรกก็คือหว่านเนี่ยค่ะ หลังจากที่เฮาดุดแล้ว พอฝนมานะคะ เฮาก็เอาปอเทืองมาหว่านจ้ะ ก็เดี๋ยวสิพอได้เก็บในปอเทืองอยู่นะคะ มันต้องค่อยๆ เฮ็ดค่ะ แล้วก็ต้องค่อยๆ ปรับจูนทัศนคติไปเรื่อยๆ นะคะ พอบ่ค่อยอยากให้เฮ็ด เฮาก็ค่อยเว้า ค่อยตะล่อม ค่อยเฮ็ดให้เบิ่ง ให้มันเห็นผล ทีละนิดทีละหน่อย ตอนนี้กล้วยของเฮาข้างบนนะคะ ก็เริ่มมีผลผลิตให้เก็บกินแล้วนะคะ เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ มีทั้งอย่างที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ที่บ่ประสบความสำเร็จนะคะ ค่อยๆ เฮ็ดไป แต่ว่าโดยใจเจ้าของนี่มักแค่การปลูกต้นไม้นะคะ เลี้ยงสัตว์ก็บ่ค่อยมักนะคะ คือจั่งว่าเอากบมาเลี้ยงจั่งซี้ค่ะ เอากบมาเลี้ยง งูก็เข้า <laughs> เอากบมาเลี้ยง งูก็เข้าไปกินกบอยู่ในผ้าแยงหมดค่ะ เดี๋ยวปีนี้ก็สิได้สอนลูกอ๊อดนะคะ ไปสอนฮวกมาปล่อย ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำไฮ่นาขอนก็สิไปสอนฮวกมาปล่อยลองเบิ่งนะคะ ถามว่ากบปีกายยังบ่ ยังค่ะ แต่ว่ามันก็เหลือหน่อยเนาะ เพราะว่างูเข้าไปกินหมด <laughs> แล้วก็บ่อแหนแดง แหนแดงก็ประสบความสำเร็จในช่วงแรกนะคะ แต่ว่าพอมารุ่นที่ 3 ที่ 4 ที่เฮาตักไปให้ปลากินนะ ได้ประมาณสี่รุ่นค่ะ ที่ตักแหนแดงลงไปให้ปลากิน หลังจากนั้นนั่น เฮาเฮ็ดไว้ใต้ต้นอันนี้ค่ะ ต้นดู่เนาะ ง่าดู่มันแห้ง มันหักลงมาแล้วมันทะลุอันนั้นค่ะ ทะลุผ้ายาง ผ้ายางขาดหมด ก็ได้รื้อผ้ายางออก แล้วก็เอาไปปกเห็ดแทนนะคะ เอารื้อผ้ายางดำออก แล้วก็เฮาเอาผ้ายางไปปกเห็ดแทน เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าปีหน้านี่ ที่เราเอามาปล่อยไว้นำไร่นาปีกายนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเวลาน้ำมันโหงแล้ว สปอร์ของปีที่แล้วมันสิเกิดขึ้นมาใหม่บ่นะคะ ต้องรอให้น้ำมันโหงซะก่อน แต่ว่าส่วนที่เหลืออยู่ก็เอาไปเพาะเลี้ยงไว้ แยกส่วนไว้แล้วล่ะค่ะ เอาไปเลี้ยงไว้ในกะละมังท่าแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็สิได้เอามาปล่อยในไร่นา เลี้ยงไว้ถ้าปล่อยในไร่นานะคะ มันก็มีทั้งสิประสบความสำเร็จแล้วก็บ่สำเร็จนะคะ ส่วนกล้วยนี่ถือว่าสำเร็จนะคะ อย่างกล้วยที่เห็นอยู่ทางหลังของเราประสบความสำเร็จค่ะ ก็คือกล้วย แล้วก็การเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ ต้นไม้โดยส่วนใหญ่นะคะ เราสิเพาะเมล็ดพันธุ์เอง แล้วก็สำหรับบักม่วงเราก็สิเอามาเสียบยอด แล้วก็ทาบกิ่งเอง ก็มาขยายเองนะคะ ก็ค่อยๆขยาย ค่อยปลูกออกมาเรื่อยๆ คันแทเรานี่ก็มีหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะว่ามีอิหยังแหน่ อันนั้นก็มีเด้อจ้ะ บักลิ้นไม้ หรือว่าเพกา ดอกแค บักเขียบก็มีจ้ะ กล้วย บักหุ่ง บักโม แล้วก็ตอนนี้ที่เห็นผลผลิตที่สุดก็คือหญ้านะคะ เกี่ยวไปหลายรอบแล้วค่ะ ตั้งแต่ถืกฝนนี่หญ้างามคัก ค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ บ่รีบบ่ร้อน บ่ฟ้าวบ่ฟั่งนะ เรามีเวลาออกมาเฮ็ดแค่ยามมื้อแลงนะคะ โตฝนเองบ่ได้เฮ็ด บ่ได้อยู่นานี่ประจำนะคะ ก็คือมีพ่อกับแม่อยู่นา แยกหน้าที่กัน ก็คือแม่นี่เป็นแบบว่า เป็นคนเลี้ยง คือแม่นี่สิมักเลี้ยงงัว แต่ว่าก็คอยสแป คอยซอยพ่อ ยามนั้นยามนี้นะ พ่อโดยส่วนหลักก็คือนานะคะ เพิ่นเน้นหนักไปเทิงแบบว่า ถ้าเป็นนานี่ก็คือยกเป็นให้หน้าที่พ่อเลยนะคะ เป็นเกี่ยวกับข้าว หว่านข้าว ปลูกข้าว เก็บหญ้า เพิ่นสิแบบว่าเฮ็ดเองหมดซุอย่างนะคะ เราก็เป็นแค่ตัวซัพพอร์ตนะคะ แต่ว่าบาดนี้เป็นส่วนพืช ไม้ยืนต้น ต้นไม้ ของกินของอยากอิหยังที่เป็นไม้ยืนต้น ก็คือฝนเป็นคนเฮ็ดโดยส่วนใหญ่นะ เพาะเมล็ด ตอนกิ่ง ชำกิ่ง ปักชำ กล้าต้นไม้ ขยายพันธุ์ต้นไม้ โดยส่วนใหญ่เราสิเป็นคนเฮ็ด คือบางส่วนนะคะ ที่มีต้นพันธุ์อยู่บ้าน เราก็สิขยายอยู่บ้าน แล้วก็ชำไว้ พอมันติดแล้ว เราก็สิย้ายมาอนุบาลอยู่ที่นานะคะ โดยส่วนใหญ่อะ แปลงที่อยู่หน้าบ้านเรานี่มันสิเป็นแปลงอนุบาลนะคะ ต้นชำ ต้นเพาะกล้า ต้นที่เราขยายพันธุ์พืชเอง อยู่นานี่ก็เริ่มปลูกหลายแล้ว ต้นไม้ มันต้องอาศัยเวลานะคะ ในการเติบโต ก็คือเราก็ค่อยบ่มเพาะไปเรื่อยๆ เราก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ เราบ่รีบบ่ร้อน บ่ฟ้าวบ่ฟั่ง ค่อยค่อยเฮ็ดค่ะ ตอนนี้เรายังมีรายได้จากทางอื่นมาซัปพอร์ตอยู่นะ เราก็บ่ได้อาศัยรายได้จากที่นาเราอย่างเดียวเนาะ เราอาศัยแค่ว่าเราเฮ็ดกินเองนั่นนี่จั่งซี้ ก็พออยู่พอกินได้นะคะ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย ไผก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ ถ้าอยากมาเฮ็ดเกษตร ถามใจเจ้าของเบิ่งว่ามักคักคักอีหลีบ่ ย้านความลำบากบ่ แต่สำหรับตัวของฝนเองบ่ได้ย้านความลำบากค่ะ บ่ได้ย้านความเมื่อย เพราะว่าตั้งแต่น้อยเราก็เคยเฮ็ดมานะคะ ดำนาเกี่ยวข้าว ก่นบักจก ปลูกต้นไม้ เลี้ยงควาย เลี้ยงวัว ลกกล้า ดำนา เราเคยเฮ็ดเคยผ่านมาหมดค่ะ เพียงแค่มันมีช่วงเวลาช่วงหนึ่งนะคะ ในตอนเป็นวัยรุ่น จากบ้านไปเพื่อที่สิไปเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์เดินทางนู่นนั่นนี่นะคะ ใช้ชีวิตเจ้าของ บัดนี้พอมามื้อนี้เราก็ถึงจุดที่ว่า ความจริงอะอยากมาบ้านตั้งแต่ต้น แต่ว่ามันติดภาระอิหยังหลายหลายอย่างเนาะค่ะ ภาระติดพันหลายหลายอย่าง พยายามดูแลส่งเสียเจ้าของนะคะ แล้วก็พยายามที่สิเดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์อิหยังหลายหลาย มีโปรเจกต์นะคะ มีโปรเจกต์ว่าหลังจากที่เราว่างเว้นจากงานในสวนนะคะ สิพยายามลงต้นไม้แล้วก็ถ้าสวนคงที่แล้วนะคะ สิออกเดินทางอีกเทื่อหนึ่ง บางคนก็อาจสิเฮ็ดในสายงานอาชีพเกษตร แต่บางคนก็อาจสิไปเฮ็ดในสายงานต่อยอดความรู้เป็นอย่างอื่นนะคะ มันบ่จำเป็นว่าเจ้าเรียนนั้นเรียนนี้มาแล้วสิไปเฮ็ดอิหยัง บางเทื่อคนก็มีคำถามหลายหลายอย่างเนาะว่า เออ ฝน แล้วเจ้ามาเฮ็ดอิหยังอยู่บ้าน ก็นี่ล่ะค่ะ อย่างที่เห็น แต่เราก็บ่ได้เฮ็ดแค่อย่างนี้อย่างเดียวนะ เราก็เฮ็ดอย่างอื่นนำ มันก็เป็นผลตอบแทนจากการลงทุนแหน่ ผลตอบแทนจากงานที่เราเฮ็ดเป็นงานออนไลน์แหน่จั่งซี้นะคะ แค่พอเลี้ยงเจ้าของได้ค่ะ ให้รวยบ่รวยดอกจ้ะ ก็บ่ได้หวังรวย แค่ว่าเลี้ยงเจ้าของได้ การตัดสินใจมาอยู่บ้านก็คือว่า มันบ่ได้มีภาระอิหยังที่หนักหนานะคะ บ่ได้มีครอบครัว บ่ได้มีลูก บ่ได้มีสามีที่ต้องดูแลเลี้ยงดูนะคะ มีแค่พ่อกับแม่ นี่ก็มื้อนี้เราก็มาดูแลพ่อกับแม่ของเราแล้วนะคะ <laughs>